สวัสดีครับ หลายคนน่าจะคิดเหมือนกันนะครับว่า ถ้าอยากสุขภาพดีโดยเฉพาะพออายุมากขึ้นเนี่ย ต้องกินปลาเยอะๆ ใช่ไหมครับ แต่จะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ถ้าปลาที่เราตั้งใจเลือกกินเนี่ย มันกลับทำร้ายสุขภาพเราแบบเงียบๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกความจริงที่อาจจะทำให้หลายคนต้องตกใจกันเลยทีเดียวครับ ฟังไม่ผิดเลยครับ นี่ไม่ใช่แค่คำขู่เล่นๆนะคะ เพราะว่าปลาบางชนิดที่หลาย ๆ บ้านทานกันเป็นประจำเลยเนี่ย อาจจะกำลังค่อย ๆทำลายสมอง ทำลายหัวใจ แล้วก็เร่งให้ร่างกายเราเสื่อมเร็วขึ้นแบบไม่รู้ตัวเลยก็ได้ครับ โห เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ตัวเลขนี้มันน่าตกใจมาก ๆ เลยนะครับ นี่คือความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมอง แล้วก็ภาวะสมองเสื่อมที่มันเพิ่มขึ้น จากการกินปลาผิดประเภท แค่สัปดาห์ละสองครั้งเองนะคะ ข้อมูลนี้ไม่ใช่พูดลอยๆนะครับ มาจากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยมหิดล เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เลย แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งตกใจไปครับ ในเรื่องที่น่ากังวลเนี่ยมันก็ยังมีข่าวดีอยู่เหมือนกัน เพราะแค่เราเลือกปลาให้ถูกชนิด แค่นี้ก็อาจจะลดความเสี่ยงของโรคอัลไซเมอร์ได้มากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว เห็นไหมครับว่าการเลือกเนี่ยสำคัญจริง ๆ และนี่แหละครับคือสิ่งที่เราจะมาดูกันในวันนี้ เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ กันไปเลยนะคะ เรามาเริ่มจากฝั่งที่ต้องระวังกันก่อนเลย กับ สี่ อันดับปลาอันตรายที่หลายคนอาจจะกำลังกินอยู่ โดยที่ไม่รู้เลยว่ามีความเสี่ยงอะไรซ่อนอยู่บ้างครับ มาเริ่มกันที่อันดับที่ สี่ ครับ ปลาดุกนำเข้า หรือที่หลายคนอาจจะคุ้นในชื่อปลาบาซ่า แน่นอนครับ จุดเด่นของมันคือราคาถูกมาก หาซื้อง่ายสุดๆ แต่เบื้องหลังความถูกแสนถูกเนี่ยนะคะ มีความเสี่ยงซ่อนอยู่ไม่น้อยเลยล่ะครับ ปัญหาหลักๆ เลยนะคะ ก็คือเรื่องการเลี้ยงนี่แหละครับ คือเขาเลี้ยงกันแบบแออัดมากๆ ในน้ำที่ไม่ค่อยจะสะอาดเท่าไหร่ มันเลยทำให้ต้องใช้ยาปฏิชีวนะเยอะมาก ซึ่งยาพวกนี้มันก็จะไปสะสมอยู่ในเนื้อปลา แล้วพอกินเข้าไปมันก็อาจจะทำให้เกิดภาวะดื้อยาในตัวเราได้ในระยะยาว นี่ยังไม่นับพวกสารปนเปื้อนอันตรายต่างๆ อย่างฟอร์มาลีน ตะกั่วแล้วก็ปรอทอีกนะคะ ที่มันไปเพิ่มความเสี่ยงโรคไตกับระบบประสาท สรุปง่ายๆเลยก็คือเป็นปลาที่แทบจะไม่มีคุณค่าทางอาหารเลย หรือที่เขาเรียกว่าพลังงานเปล่าที่แถมความเสี่ยงมาให้แบบเต็มๆครับ มาถึงอันดับที่ สาม ครับ และปลาชนิดนี้เนี่ยเชื่อเลยว่าหลายคนทานกันบ่อยมากที่สุด นั่นก็คือปลาทูน่านั่นเองครับ แม้ว่าภาพลักษณ์มันจะดูเป็นสุดยอดอาหารเพื่อสุขภาพนะฮะ แต่สำหรับผู้ที่อายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย มันอาจจะเป็นภัยเงียบที่ส่งผลกระทบต่อสมองแล้วก็หัวใจได้แบบไม่น่าเชื่อเลยครับ แล้วดูตัวเลขนี้สิครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่คือความเสี่ยงของภาวะสมองเสื่อมที่เพิ่มขึ้นในผู้สูงอายุที่มีสารปรอทในเลือดสูงครับ ซึ่งงานวิจัยในวารสาร Neurology ของสหรัฐเขาชี้ชัดเลยว่า สาเหตุหลักๆ เนี่ยก็มาจากการกินปลาอย่างทูน่านี่แหละครับ ประเด็นสำคัญที่สุดมันอยู่ที่สารปรอทนี่แหละครับ ที่มันจะไปสะสมอยู่ในตัวปลาทูน่า โดยเฉพาะพันธุ์ตัวใหญ่ ๆ อย่างอัลบาคอร์หรือ Big Eye เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะทานจริง ๆ นะครับ ให้เลือกเป็นทูน่ากระป๋องชนิด light ที่เขาทำจากปลาตัวเล็กอย่าง skipjack อันนี้จะปลอดภัยกว่า แต่ถึงอย่างไรก็เถอะ ก็ควรจะจำกัดการกินไว้แค่เดือนละครั้งสองครั้งก็พอแล้วครับ อันดับที่ สอง ครับ ปลา King Mackerel หรือถ้าให้คุ้นหูก็คือ ปลาอินทรีขนาดใหญ่ เหตุผลที่มันอันตรายก็ง่ายมากๆเลยครับ เพราะว่ามันเป็นนักล่าที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารในทะเลเลย คือความเสี่ยงจากสารปรอทในปลาชนิดนี้มันสูงมากจนน่ากลัวเลยนะครับ สูงขนาดที่ว่าองค์การอาหารและยาของสหรัฐ หรือ เอฟ ดี เอ กับ อี พี เอ เนี่ยเขาออกมาเตือนอย่างเป็นทางการเลยว่า ผู้สูงอายุ เด็ก แล้วก็สตรีมีครรภ์ควรงด คือห้ามกินปลา King Mackerel โดยเด็ดขาดเลยครับ เอาละครับ และแล้วก็มาถึงอันดับที่ หนึ่ง ปลาที่อันตรายที่สุด ซึ่งเป็นปลาที่หาซื้อง่ายมาก แล้วก็หลายบ้านน่าจะกินกันเป็นประจำเลยด้วย ลองทายกันดูเล่น ๆ ไหมครับ ว่ามันคือปลาอะไร และอันดับที่ หนึ่ง ก็คือ ปลานิลเลี้ยงครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ ปลานิลเลี้ยงนี่แหละ คือผู้เชี่ยวชาญบางท่านถึงกับบอกเลยนะคะว่า การกินปลานิลเลี้ยงเนี่ยอาจจะอันตรายยิ่งกว่าการกินเบคอนซะอีก เอ้า แล้วทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ ก็เพราะว่าการเลี้ยงแบบแออัดมากๆ เนี่ยทำให้ต้องใช้ทั้งยาปฏิชีวนะ ทั้งยาฆ่าแมลงในปริมาณที่สูง ยังไม่รวมการปนเปื้อนของสารที่ชื่อว่าไดออกซินนะครับ ซึ่งเป็นสารพิษร้ายแรงจากอุตสาหกรรม ที่มันเชื่อมโยงโดยตรงกับมะเร็งเลย พอเอามารวมกับคุณค่าทางโภชนาการที่ต่ำมากๆของมัน มันก็เลยถูกเรียกว่าเป็นอาหารขยะทางโภชนาการอย่างแท้จริงเลยครับ โอเค พอเรารู้จักปลาที่ควรจะเลี่ยงกันไปแล้ว ก็ถึงเวลามาดูทางออกกันบ้างดีกว่าครับว่า แล้วเราควรกินปลาอะไร ที่เป็นทางเลือกที่ทั้งปลอดภัย แล้วก็ช่วยบำรุงสมองกับร่างกายของเราได้อย่างเต็มที่บ้าง มาเริ่มกันที่อันดับที่ สี่ ของปลาที่แนะนำกันเลย นั่นก็คือปลาคอดแปซิฟิกที่จับจากธรรมชาติครับ ปลาชนิดนี้เนี่ยเขามาจากแหล่งน้ำลึกที่สะอาดแถบ阿ลาสกา และจุดเด่นที่สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับผู้สูงอายุ ก็คือการเป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพสูงปรี๊ดที่ช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อที่มักจะลดลงตามวัยได้เป็นอย่างดีเลยครับ ดูสิครับ จะเห็นเลยว่าปลาคอดเนี่ยให้โปรตีนสูงมาก แต่ไขมันกับแคลอรี่กลับต่ำเตี้ยเรียดิน เพราะฉะนั้นมันเลยเหมาะสุดๆสำหรับคนที่ต้องการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ โดยที่ไม่ต้องมานั่งคำนวณเรื่องน้ำหนักหรือไขมันส่วนเกินเลยครับ มาต่อกันที่อันดับ สาม ครับ ปลาซาดีน ถึงแม้ว่ามันจะตัวเล็กๆ แล้วก็มักจะมาในรูปแบบกระป๋องนะคะ แต่ขอบอกเลยว่านี่คือสุดยอดอาหารที่ทรงพลังมาก และคนส่วนใหญ่มักจะมองข้ามไปอย่างน่าเสียดายครับ พลังของปลาซาดีนเนี่ยมันมาจากกรดไขมันโอเมก้า สาม ที่สูงมากๆครับ ซึ่งตัวนี้แหละที่ช่วยต้านการอักเสบได้ดีเยี่ยม แถมยังเป็นแหล่งของวิตามินดีแล้วก็แคลเซียมจากธรรมชาติที่ช่วยบำรุงกระดูกได้โดยตรงเลย และเพราะว่ามันเป็นปลาที่อยู่ล่างสุดของห่วงโซ่อาหารนะคะ มันเลยแทบจะไม่มีสารปรอทสะสมเลยครับ ที่สำคัญที่สุดคือ หาซื้อง่ายแล้วก็ราคาสบายกระเป๋ามากๆด้วย และอันดับที่สองนะครับ คือปลาที่หลาย ๆ คนชื่นชอบเป็นพิเศษ ปลาแซลมอนอลาสก้าที่จับจากธรรมชาติครับ นี่คือสุดยอดอาหารบำรุงสมองที่นักโภชนาการทั่วโลกต่างก็ยอมรับเป็นเสียงเดียวกัน และนี่คือเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเนื้อปลาแซลมอนถึงเป็นสีชมพูส้มสวยแบบนั้น คำตอบก็คือสารที่ชื่อว่าแอสตาเซนทินครับ มันคือสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังมาก ช่วยปกป้องเซลล์สมองของเราไม่ให้ถูกทำลาย แล้วก็ยังดีต่อสุขภาพผิวกับดวงตาของเราอีกด้วยนะฮะ และปลาที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้เป็นอันดับหนึ่งเลยก็คือ ปลาเทราต์สายรุ้งครับ นี่คือปลาที่เรียกได้ว่า ดีที่สุดแบบรอบด้านสำหรับผู้สูงวัยเลย เพราะมันเหมือนรวมเอาข้อดีของปลาสุขภาพดีหลาย ๆ ชนิดไว้ในตัวเดียว แถมยังเป็นหนึ่งในปลาที่สะอาดและปลอดภัยที่สุดเท่าที่จะหาได้อีกด้วยครับ เอาละครับ พอเราได้ข้อมูลกันไปครบถ้วนแล้วก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วละครับ นั่นก็คือการนำไปปรับใช้ในชีวิตจริง กับแผนง่าย ๆ ในการเลือกปลาอย่างชาญฉลาดเพื่อสุขภาพที่ดีของเราในระยะยาวครับ บนหน้าจอตอนนี้ก็คือตารางสรุปที่ชัดเจนที่สุดเลยครับจำง่ายๆนะคะ ฝั่งซ้ายคือปลา สี่ ชนิดที่ควรจะเลี่ยง หรือว่ากินให้น้อยที่สุดก็คือ ปลานิลเลี้ยง คิงแมคคาเรล ทูน่าพันธุ์ใหญ่ ๆ แล้วก็ปลาดุกนำเข้า ส่วนฝั่งขวาคือสุดยอดปลา สี่ ชนิดที่แนะนำให้ทานเป็นประจำเลยครับ นั่นก็คือปลาเทราต์สายรุ้ง แซลมอนอลาสกา ซาดีน และปลาคอดแปซิฟิกจากธรรมชาติครับ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมดพร้อมกันในทีเดียวนะครับ เราลองเริ่มจากขั้นตอนง่ายๆ แค่ สอง ขั้นตอน ขั้นแรกเลย ลองเลือกงดปลาอันตรายออกจากมื้ออาหารของเราแค่ชนิดเดียวก่อน ชนิดที่เรากินบ่อยที่สุดก็ได้ จากนั้นขั้นที่ สอง ก็แค่แทนที่มื้อนั้น ด้วยปลาที่ปลอดภัยที่เราแนะนำไป แค่สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านี้แหละครับ ก็เป็นการเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยม แล้วก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ต่อสุขภาพของเราได้แล้วครับ และสุดท้ายนี้อยากจะฝากข้อคิดไว้นะครับว่า สิ่งที่พวกเราวางลงในจานอาหารของวันนี้ มันคือตัวกำหนดคุณภาพชีวิตของเราในวันพรุ่งนี้เลยนะครับ การเลือกทานที่ถูกต้องก็คือการลงทุนเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง และชีวิตที่เป็นอิสระของเราในระยะยาวนั่นเองครับ
เวลาพูดถึงอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยปลาต้องติดโผมาเป็นอันดับต้นๆเลยใช่ไหมครับ เรามักจะคิดว่ากินปลาแล้วดีมีประโยชน์ แต่จะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ถ้าปลาจานโปรดของเราเนี่ยกลับกลายเป็นแหล่งสะสมยาปฏิชีวนะโดยที่เราไม่รู้ตัว นี่คือความจริงที่น่าตกใจเลยนะครับว่า ในการทำฟาร์มปลาสมัยนี้ที่เลี้ยงกันแบบหนาแน่นสุดๆเนี่ยเขาจำเป็นต้องใช้สารเคมีเพื่อป้องกันโรคระบาดมากกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ ผมอยากให้ลองนึกภาพตามอย่างนี้ดูนะครับ มีคุณป้าท่านหนึ่งชื่อคุณป้าสมศรีอายุ เจ็ดสิบสอง ปี ท่านชอบทานปลาดุกย่างมากๆเลยครับ เรียกได้ว่าทานแทบทุกวันเลย ท่านจะซื้อปลาดุกย่างตัวโตๆราคาไม่แพงจากรถกับข้าวที่มาขายเป็นประจำเพราะเชื่อว่ามันดีต่อสุขภาพ แต่ท่านไม่เคยรู้เลยครับว่าความสุขเล็กๆในแต่ละวันของท่านกำลังจะนำไปสู่เรื่องที่ไม่มีใครคาดคิด แล้ววันหนึ่งเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ คุณป้าสมศรีเกิดวูบหมดสติไปเลย จนต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน คำถามที่ทุกคนสงสัยก็คือ มันเกิดอะไรขึ้น อะไรคือสาเหตุที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังอาการป่วยกระทันหันของคุณป้า ทั้งๆที่ท่านก็ดูแข็งแรงดีมาตลอด ผลตรวจที่ออกมาทำให้ทุกคนช็อกไปตามๆกันเลยครับ คุณหมอแจ้งว่าค่าไตของคุณป้าอยู่ในขั้นวิกฤต และที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ ร่างกายของคุณป้ามีภาวะดื้อยาปฏิชีวนะรุนแรงมาก ทั้งๆที่ตัวท่านเองแทบไม่เคยทานยาอะไรพวกนี้เลยนะครับ ซึ่งพอสืบไปสืบมาก็พบความจริงที่น่าตกใจว่า เพชฌฆาตเงียบที่ทำร้ายท่านทุกวัน ก็คือยาและสารเคมีต่างๆ ที่ปนเปื้อนมากับเนื้อปลาดุกย่างที่ท่านทานเข้าไปนั่นเองครับ และนี่แหละครับคือหัวใจของปัญหาทั้งหมดเลยในอุตสาหกรรมการเลี้ยงปลาสมัยนี้เนี่ย การเลี้ยงปลาในบ่อที่แออัดยัดเยียดกันมากๆ เหมือนปลากระป๋อง มันทำให้ปลาเครียด ป่วยง่าย และเกิดโรคระบาดได้ง่ายมากครับ เกษตรกรเลยจำเป็นต้องใช้ยาและสารเคมีต่างๆ เพื่อป้องกันไม่ให้ปลาตายยกบ่อ ซึ่งท้ายที่สุดแล้ว ความเสี่ยงทั้งหมดมันก็ตกมาอยู่บนจานอาหารของเรานี่เอง เอาละครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่า มีปลาชนิดไหนบ้างที่เราควรจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับ ปลากระพงหิน ปลาที่ดูพรีเมียม ดูหรูหราราคาแพง แต่เบื้องหลังกลับมีเรื่องที่น่ากังวลซ่อนอยู่ไม่น้อยเลย คืออย่างนี้ครับ พอปลาจำนวนมากถูกเลี้ยงในบ่อที่แออัดมากๆ มันก็จะว่ายเบียดเสียดกันจนเกิดเป็นแผล พอมีแผลก็ติดเชื้อง่ายใช่ไหมครับ ฟาร์มเลยต้องใส่ยาปฏิชีวนะลงไปในบ่ออยู่เป็นประจำ จนมีคนในวงการเปรียบเปรยเลยนะครับว่า ปลาพวกนี้เหมือนโตขึ้นมาจากน้ำยาเลยทีเดียว และที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือ เคยมีข่าวว่าปลากระพงหินที่ส่งออกจากไทย ถูกตรวจพบสารต้องห้ามด้วยนะครับ ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นว่าการใช้ยาในการเลี้ยงปลาชนิดนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง และน่ากังวลมากครับ ต่อมาคือปลาที่คนไทยเราคุ้นเคยกันดีมากๆเลย นั่นก็คือปลาดุก และญาติของมันอย่างปลาบาสาครับ แม้จะเป็นปลาที่หาทานง่าย ราคาไม่แพง แต่ก็มาพร้อมกับข้อกังวลเรื่องความสะอาด และสารปนเปื้อนที่ไม่แพ้กันเลย สำหรับปลาดุกเนี่ยบ่อที่ใช้เลี้ยงส่วนใหญ่มักจะขุ่นแล้วก็หนาแน่นมาก ซึ่งเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคชั้นดีเลย ผู้เลี้ยงเลยต้องใช้ทั้งยาปฏิชีวนะและยาถ่ายพยาธิเพื่อป้องกันไม่ให้ปลาป่วยตายกันยกบ่อ ส่วนปลาบาสาที่เราเห็นขายกันราคาถูกๆ ส่วนใหญ่นำเข้ามานะครับ ก็มักจะมีข่าวว่าถูกเลี้ยงในแม่น้ำที่มีมลพิษสูง และที่สำคัญเลยคือ เนื้อปลามักจะถูกนำไปแช่ในสารที่เรียกว่าฟอสเฟตเพื่อให้มันอุ้มน้ำเนื้อจะได้ดูฟู ดูมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัว ซึ่งสารตัวนี้แหละครับที่จะกลายเป็นภาระให้ไตของเราต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อขับมันออกไป ทีนี้มาถึงคิวของปลานิลกันบ้างครับ ปลาสามัญประจำบ้านที่หลายคนชอบทานมากๆ แต่ปลานิลเนี่ยก็มาพร้อมกับข่าวลือหนาหูเลยนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่าความจริงที่อันตรายกว่าข่าวลือนั้น เป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนเลย คำถามยอดฮิตตลอดกาลเลยนะครับสำหรับปลานิลคือมันจริงหรือเปล่าที่เขาว่ากันว่า ปลานิลเลี้ยงด้วยยาคุมกำเนิด เรื่องนี้มีที่มาที่ไปยังไงกันแน่ และมันเป็นความจริงมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเรามาไขข้อข้องใจเรื่องนี้กันครับ คือในอดีตเนี่ยต้องยอมรับว่าเคยมีการทดลองใช้ฮอร์โมน เพื่อเปลี่ยนเพศลูกปลาให้เป็นตัวผู้ที่โตเร็วกว่าจริง ๆ ครับ แต่ปัจจุบันฟาร์มที่ได้มาตรฐานเขาเลิกทำกันแล้ว หันมาใช้วิธีการคัดเลือกสายพันธุ์แทน ซึ่งมันให้ผลดีกว่าและปลอดภัยกว่าเยอะ แต่ประเด็นที่น่ากังวลกว่านั้นมาก ๆ และเป็นความจริงที่ต้องระวังก็คือ การลักลอบใช้สารเคมีที่ชื่อว่ามาลาไคต์กรีนครับ สารตัวนี้เป็นยาฆ่าเชื้อราที่รุนแรงมาก และจัดเป็นสารก่อมะเร็งที่ถูกสั่งห้ามใช้เด็ดขาด แต่ก็น่าเศร้าที่ยังเคยมีการตรวจพบในปลานิลที่วางขายในตลาดอยู่เรื่อยๆครับ ไปต่อกันที่ปลาไหลครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งชนิดปลาที่หนีไม่พ้นข่าวลือเรื่องยาคุมเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไอ้ข่าวลือเนี่ยมันจริงไหม และความเสี่ยงที่แท้จริงของปลาไหลในปัจจุบันเนี่ยมันคือเรื่องอะไรกันแน่ สำหรับข่าวลือเรื่องยาคุมในปลาไหลเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่เก่ามากๆแล้วครับ คือเคยมีการทดลองทำจริง ๆ แต่ผลที่ได้กลับกลายเป็นว่า ถ้าให้ยาในปริมาณสูงเนี่ยปลาไหลจะมีอัตราการตายสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แม่เลี้ยงแล้วตายเกือบหมดแบบนี้ใครจะไปทำล่ะครับ มันไม่คุ้มค่าเอาซะเลย แถมยังผิดกฎหมายอีกต่างหาก เกษตรกรเลยเลิกใช้วิธีนี้ไปนานมากแล้วครับ แต่ปัญหาที่ยังคงอยู่และน่าเป็นห่วงกว่ามากก็คือ ปลาไหลเป็นสัตว์กินเนื้อครับ อาหารที่ใช้เลี้ยงก็เลยมักจะเป็นพวกปลาเล็กหรือเครื่องในสัตว์ ซึ่งมีความเสี่ยงปนเปื้อนเชื้อโรคสูงมากทำให้ฟาร์มที่เลี้ยงในบ่อซีเมนต์แบบหนาแน่นเนี่ยจำเป็นต้องใช้ทั้งยาฆ่าเชื้อ และยาถ่ายพยาธิอยู่เป็นประจำ จนคนในวงการถึงกับพูดเปรียบเปรยกันเลยว่า การเลี้ยงปลาไหลก็เหมือนกับการเลี้ยงยานั่นแหละครับ และแล้วก็มาถึงคู่สุดท้ายครับ นั่นก็คือปลาช่อนกับปลาตะเพียน ซึ่งทั้งสองชนิดนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจแตกต่างกันไปครับ ทั้งเรื่องของการใช้สารปรุงแต่งสีเพื่อหลอกตาเรา และการใช้ยาอย่างหนักหน่วงจนน่าตกใจเลยทีเดียว เริ่มที่ปลาช่อนก่อนเลย มีพ่อค้าบางรายนะครับใช้วิธีเติมน้ำหมึกหรือสีดำลงไปในบ่อเลี้ยง เพื่อย้อมให้ปลาดูมีสีเข้มสวยงาม เหมือนปลาช่อนนาแท้ๆ จะได้ขายได้ราคาสูงขึ้น ส่วนปลาตะเพียนที่เลี้ยงในบ่อเล็กๆ ที่น้ำไม่ค่อยได้ถ่ายเทเนี่ยจะป่วยง่ายมากครับ ผู้เลี้ยงก็เลยต้องผสมยาปฏิชีวนะในอาหาร และใส่น้ำยาฆ่าเชื้อในบ่อเป็นประจำ จนน้ำในบ่อมันขุ่นเป็นสีคล้ายๆน้ำยา จนปลาตะเพียนพวกนี้ได้ฉายาไปเลยครับว่าปลาน้ำยา เอาละครับ หลังจากที่เราได้เจาะลึกปลาทั้ง หก ชนิดไปแล้ว ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มรู้สึกกลัวการกินปลาไปแล้วก็ได้ใจะเย็นๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปภาพรวมความเสี่ยงทั้งหมดกันอีกครั้ง จะได้เห็นภาพชัดๆ ว่าเรากำลังเผชิญกับอะไรอยู่บ้าง จากตารางนี้จะเห็นภาพชัดเจนเลยนะครับ ปลากระพงหิน เสี่ยงเรื่องยาปฏิชีวนะกับสารเร่งโต ปลาดุกกับปลาบาสาก็จะเป็นปัญหาเรื่องความสะอาดของบ่อเลี้ยงกับสารฟอสเฟต ส่วนปลานิลตัวที่ต้องระวังที่สุดเลยคือสารก่อมะเร็งอย่างมาลาไคต์กรีน ปลาไหลกับปลาช่อนก็จะหนักไปที่การใช้ยาถ่ายพยาธิและยาฆ่าเชื้ออย่างเข้มข้น และสุดท้ายปลาตะเพียนก็สมฉายาปลาน้ำยาจริง ๆ ครับ การบริโภคปลาที่มีสารเคมีพวกนี้ปนเปื้อนอยู่เรื่อยๆเนี่ย ผลกระทบมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บนะครับ แต่มันจะค่อยๆสะสมในร่างกายของเรา และนำไปสู่ปัญหาสุขภาพระยะยาวได้ ไม่ว่าจะเป็นภาวะดื้อยาทำให้เราป่วยแล้วรักษายากขึ้น ระบบภูมิคุ้มกันทำงานแปรปรวน และที่สำคัญคือตับกับไตของเราต้องทำงานหนักขึ้นมาก เพื่อกำจัดสารพิษเหล่านี้ออกจากร่างกาย โดยเฉพาะในกลุ่มที่ต้องระวังเป็นพิเศษเลยก็คือ ผู้สูงอายุ เด็กเล็ก และสตรีมีครรภ์ครับ พอรู้ถึงปัญหาทั้งหมดแล้วคำถามสำคัญที่สุดต่อมาก็คือ แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ ต้องเลิกกินปลาไปเลยหรือเปล่าคำตอบคือ ไม่จำเป็นเลยครับ เพียงแต่เราต้องรู้จักเลือกให้เป็น เดี๋ยวเรามาดูแนวทางปฏิบัติง่ายๆกันครับ หัวใจสำคัญที่สุดเลยก็คือเราไม่จำเป็นต้องเลิกกินปลาครับ แต่เราต้องเลือกอย่างฉลาดขึ้น พยายามเลือกซื้อปลาจากฟาร์มที่ได้มาตรฐาน มีตรารับรองคุณภาพที่น่าเชื่อถือ หรือตรวจสอบย้อนกลับไปถึงแหล่งที่มาได้ หรือถ้าเป็นไปได้ก็ให้ความสำคัญกับปลาทะเลที่จับจากธรรมชาติ หรือปลาที่มาจากแหล่งน้ำขนาดใหญ่อย่างเขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำ และข้อควรระวังง่ายๆเลยก็คือ อย่าเห็นแก่ของที่ราคาถูกจนผิดปกติครับ เพราะนั่นอาจจะเป็นสัญญาณของการลดต้นทุนด้านความปลอดภัยก็เป็นได้ สุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากข้อคิดสำคัญเอาไว้นะครับว่า การเลือกซื้ออาหารเนี่ยมันก็เหมือนกับการลงทุนเพื่อสุขภาพของเราเอง เงินเพียงเล็กน้อยที่เราอาจจะประหยัดไปได้ในวันนี้ มันอาจจะไม่คุ้มเลยกับค่ารักษาพยาบาลราคาแพงที่อาจจะตามมาในอนาคตก็ได้นะครับ การกินอย่างรู้เท่าทัน คือจุดเริ่มต้นของการมีสุขภาพที่ดีในระยะยาวอย่างแท้จริงครับ